มาแล้วครับ ตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันที่เกมการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับในคู่ของเอาก์สบวร์กกับบาเยิร์นมิวนิกครับ เอาก์สบวร์กเนี่ยยังคงลุ้นตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับในฤดูกาลหน้าหลังจากทำสถิติไร้พ่ายยาวถึง สิบเอ็ด นัดติดด้วยกันนะครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดของพวกเขาเลย อย่างไรก็ตามพวกเขาเนี่ยเพิ่งสะดุดมาในนัดล่าสุด หลังเสมอให้กับฮอฟเฟนไฮม์มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งหยุดสถิติคลีนชีตลงที่ ห้า นัด พร้อมกับพลาดโอกาสในการทำแต้มทาบกลุ่มท็อปซิกเหลือแค่แต้มเดียว อย่างไรก็ตามครับตอนนี้พวกเขานั้นรั้งอันดับที่ แปด ของตารางคะแนนนะครับด้วยผลงานชนะ สิบ เสมอ เก้า แพ้ แปด มี สามสิบเก้า คะแนน ส่วนทางทีมเยือนเองก็ชนะแบบหืดจับกับทางซามโพลีในนัดที่แล้วนะครับขณะเดียวกันเกมเยือนของพวกเขาเองก็มักทำแต้มหล่น สิบเอ็ด จาก สิบหก แต้มสถิติทั้งหมดนั้นชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง แถมทีมพญาเสือใต้เองก็ดวงสมพงษ์กับการเล่นในวันศุกร์หลังจากเอาชนะได้ทั้ง สี่ นัดของซีซั่นนี้นะครับอีกทั้งยังไม่แพ้ใครเลยตลอด สิบสอง เกมที่ลงเล่นในคืนวันศุกร์อีกด้วยครับโดยสถิติชนะ เก้า เสมอ สาม นะครับ มาดูกันที่ความพร้อมกันบ้างครับของทางทีมเจ้าบ้านเอาก์สบวร์กครับของทางเยสท็อปกุนซือของทีมวันนี้ก็จะขาดตัวเจ็บอย่างทางลิสออกฟอร์ดโรเบิร์ตกัมมี่และยูซุฟคาบาดายีนะครับโดยเอาก์สบวร์กเองจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับประตูเป็นฟินดาเมนครับกองหลังมีคริสแลนด์มาชิมาเจฟฟี่กูเวเลลและเฟรดดิกเซซิเกอร์นะครับด้านกลางมีมาริอัสโวฟอาร์เนอร์ไมเออร์แฟรงค์ออนเยกาและดิมิทอสเจียนอานูลิสครับสองตัวรุกครับเป็นทางเฟรดดิกยันเซนกับอเล็กซิสมาไรส์ครับศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นฟิลิปเทียสนะครับ มาดูในส่วนของความพร้อมจากทางทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับทางแวงซองกอมานีเทรนเนอร์ในเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานตัวของมานูเอลนอยเออร์ไดโยอุปาเบงกาโนและอัลฟองโซเดวิสนะครับรวมไปถึงทางฮิโรกิอิโตะที่บาดเจ็บเพิ่มเติมเข้ามาเป็นรายล่าสุดนะครับ ส่วนทางอเล็กซานดราพาฟโลวิชเนี่ยกลับมาลงซ้อมได้บ้างแล้วนะครับแต่ว่าเกมนี้ยังไม่ฟิตสมบูรณ์ครับโดยทางบาเยิร์นเนี่ยวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับประตูเป็นโยนัสเออร์บิกเหมือนเดิมนะครับกองหลัง สี่ คนเนี่ยมีทางโจเซฟสตานิซิชคิมมินแจเอริกไดเออร์และราฟาเอลเกเรโรครับด้านกลางครับใช้เป็นเลออนโกเลสกากับโจชัวคิมมิชนะครับสามตัวรุกมีไมเคิลโอลิเซ่จามอลมูเซล่าและเลลอยซาเน่ครับศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นแฮร์รี่เคนครับ และสำหรับคู่นี้ครับด้วยโจทย์ทางคณิตศาสตร์เนี่ยยังไงก็ต้องยกหางจ่าฝูงไว้อยู่แล้วนะครับด้วยสมการสูตรแม่สองเลยครับถึงแม้ว่าฟอร์มการเล่นในช่วงหลังเนี่ยจะหืดจับนะครับไม่เสมอก็ชนะแบบเฉือนๆมาก็ตามโดยเฉพาะเรื่องของเกมรับเนี่ยพวกเขาเสียประตูค่อนข้างง่ายนะครับอีกทั้งพวกเขาเนี่ยยังมีเกมแชมเปี้ยนลีกเนี่ยให้กังวลให้พะวงอีกด้วยนะครับแล้วก็ยังไปต่อด้วยเกมดาร์บี้แมตช์นะครับกับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกต่อหนึ่งครับอย่างไรก็ตามเจ้าถิ่นเนี่ยก็เป็นทีมสายยิงน้อยนะครับแต่ว่าเกมรับนั้นเหนียวแน่นเหลือเกินครับเจ็ดนัดที่ผ่านมาเนี่ยเสียไปแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับประกอบกับห้าจากหกเกมหลังสุดเองที่เอาก์สบวร์กนั้นเป็นเจ้าบ้านในลีกเวลาพบกับบาเยิร์นเนี่ยสกอร์นั้นก็มักจะจบลงด้วยผลต่างเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นมองมุมนี้แล้ววันนี้ก็ขอวัดใจเชียร์กับทางเอาก์สบวร์กอีกรอบครับวันนี้ ความมั่นใจอยู่ที่ สี่ ดาวครับ เชียร์เอาก์สบวร์กสบายหายห่วงครับ คิดว่าทีมเจ้าถิ่นมีโอกาสยันเสมอได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งหรือว่าอาจจะแพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นครับ